สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ สวัสดีครับช่างเตี้ย
ครับสวัสดีครับ
เอ้า
วันนี้เราก็มาลองดูครับ มาให้มิ้มถ่ายดู
นี่
ครับ
เอาพร้อมยกแล้วบ่นี่
พร้อมแล้วลองลงก่อน
โอ้ โอ้วางเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เอาลงวะอ๋อใช้ระบบอย่างนี้เลย โอ้สุดจัดเลยครับ เป็นปุ่มยกแบบสายยาวๆเลยเนาะยกข้างในก็ได้ ยกข้างนอกก็ได้
ครับ
นี่ช่างเตี้ย
ประมาณนี้เลย
สุดจัดสุดจัด
ลองตามดูเลยขั้นแรกที่
คันแรกเลยป่ะ
ครับ
นี่ครับ คันแรกของช่างเตี้ยครับ เออยกแรงดิ
เร็วด้วย
เออตอนลงทำไมมันช้าเลย
ช้าแล้วมัน
มันเบา
ลง
เออ โอ้สุดจัดสุดจัดมีหงายไหมนี่
ไม่แน่
ต้องทำกันหงายไหม
ไม่ต้องคนก็ยกดูเอา
ไม่ถ้าทำกันหงายเวลาเราออกตัวไง เวลาเรากระชากกลัวของมันไม่ตกปุ๊บมันจะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
นี่ อ๋อ
ก่อนจะออกตัวก็ลงสักนิดหนึ่งก็ได้
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่เกียร์ฝากที่จะต้องปล่อยสุดเนาะ
เนาะ
ก้าวมาสูงก็พอก็หยุดกดแค่นั้นเอง
นี่ครับช่างเตี้ย สุดจัดสุดจัดคันแรกถือว่า ประสบความสำเร็จครับช่างเตี้ย ยกขึ้นยกลง
เหลือแต่เอากระบะเดินมาครอบ
ฮะ
เหลือแต่เอากระบะเดินมาครอบ
นี่ถ้ามันหนักมันก็ลงเร็วเนาะ
เร็วเลยเนาะ
อ๋อ
แต่ตั้งน้ำมันช่วยด้วยแล้วมันจะมีช่องตั้งน้ำมันให้ไหลกลับเร็วกลับ
อ๋อ นี่ครับ โอ้แน่นอนมากครับ นี่ขนาดไม่เคยทำนะครับเป็นคันแรกนะครับยังกริปขนาดนี้ นี่ครับ นิ่มๆเลยครับ แล้วก็เอากระบะมาวางบนนี้เลยวะเจาะยึดกับตัวนี้เลย
ใช่ ก็เป็นอันเสร็จพิธี
เสร็จพิธี กี่ตันช่างเตี้ยกี่ตันครับนี่
ตัน5ครับ
ดัมตัน5บรรทุกก็ประมาณ3ตันได้เนาะ
5 ตันก็ยกได้
5ตันก็ยกไหว
ไหว
โอ้
ยกดั้มเฉยๆไม่ได้ยกลอยยกข้างเดียว
นี่ครับนี่ก็เป็นถังที่วางนะครับ โอ้วางอย่างเนียนเลยครับ สุดจัดสุดจัด นี่ครับใครต้องการที่จะทำดัมก็ติดต่อช่างเตี้ยมาครับ ติดต่อช่างเตี้ยโดยตรงครับถ้าติดต่อมิ้มล้อเหล็กนี่อาจจะมี
มันจะมีค่าน้ำชา
มีบวก
เฮ้
<laughs> ล้อเล่นครับ นี่ขึ้นดูอีกรอบ มันกดค้างเลยได้ใช่ไหมไม่
ก็ต้องกดค้างนะครับถ้าเรากดปล่อยมันก็ตึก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 เนี่ยอันนี้ปล่อยแล้วเนี่ย
อ๋อ
ปล่อย ค้างถ้าค้างมันก็จะ
ถ้าค้างนี่คือไม่มีปัญหาเนาะ ให้ขึ้นทีเดียวเลย
พูดถึงความชันแค่นี้เองเยอะแยะเนาะมันไม่ใช่ดินยังไงก็ไหลเนาะ
ใช่ครับ
อะไรจะไปอยู่ได้
อยู่ไม่ได้หรอก
ยกเว้นดินเนาะ
ถ้าดินอ่ะดินเหนียวอ่ะไม่ไหล
โอ้เราไม่ได้ไปถมดิน
แต่ถ้าเป็นข้าวไปไรไหลหมดแป๊บเดียวเลย แต่ถ้าเรายกสูงมากอ่ะฝาท้ายมันอาจจะค้ำได้
นั่นแหละ
ใช่ไหม
พอน้ำหนักปุ๊บท้ายก็จะไอ้นี่ก็จะตามไปเนาะน้ำหนักกดอันนี้ก็จะตามไป
ใช่ครับ
ก็ดูเอาครับ คนยกดำก็จะรู้เองแหละสมควรแค่ไหน แค่เอาข้าวไปเทในลานแค่นั้นเอง
เนาะ
ไม่ได้อะไรมากมาย
ผมถ้ามันเป็นตอนเดียวนี่สุดจัดเลยเนาะ
จะสวยเลย
มันจะได้บรรทุกได้เยอะหน่อย นี่ครับสนใจติดต่อช่างเตี้ยครับ
45,000
45,000 บาทครับ 45,000 บาทเอาแต่รถมา
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเอากลับครับไม่ต้อง มีอะไรเพิ่มไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มครับ
ไม่มีครับ
อุปกรณ์
ทำทุกอย่าง
ค่าแรง จบอยู่กับช่างเตี้ยเลยครับ
ครับ
45,000 บาท นี่ครับสนใจครับติดต่อมาครับ090ครับ3635650ครับ
ครับ
โทรมาเลยครับ
ครับผม
นี่ครับลองเทสระบบให้ดูครับ อุปกรณ์นี้ช่างเตี้ยจัดหาให้หมดครับทุกอย่างพร้อมใช้ พูดง่ายๆกลับบ้านใช้ได้เลย
ครับ
นี่ครับท่านใดที่มีรถเกี่ยวเนาะ รถเกี่ยวไปตามรถเกี่ยวคูโบต้
นั่นเลย
าอุ้มนะครับ
หน้าข่าวต้องทำเวลาเลยเนาะ
ต้องทำครับมัวแต่มาโกยนี่ไม่ทันนะ
มาโกยครับรถอันนี้ก็เต็มอุ้มอยู่แล้ว
ไม่ทันครับตัวนี้ไปถึงดัมเลย ดัมลงรับตังค์กลับบ้าน
จากที่โกย20 นาทีอันนี้ไปถึง5 นาทีเสร็จแล้ว
ใช่ครับ นี่ครับ สุดยอดสุดยอดช่างเตี้ย
ไม่แน่อนาคตอาจจะเป็นกระบะลอยกัน
คันแรก นี่
ดูไปเลยว่ามันนี่มันไม่แข็งใช่ไหม
อ๋อเวลาเราใส่
มันมีซุ้มล้อซุ้มอะไรด้วยมันก็ ติด
มันได้น้อย แต่มันจะคงความสวยเดิมเดิมๆไงใช่ไหม
ใช่เดิมๆ เราไม่ต้องไปแจ้งอะไรมาก
มันจะคงความเดิมๆไว้ นี่ครับ ไม่แพงนะครับไม่แพงแลกกับความสะดวกสบาย
ครับ
ผมว่าไม่แพงครับ
ต่อครั้งเดียวครับได้ต่อทุกปี
ต่อครั้งเดียวจบใช้กันยาวๆครับ
ครับ
นี่ครับ โอ้แจ๋วเลยครับช่างเตี้ย โอ้ตั้งเกิน45องศาครับ <laughs> ไหลหมดแน่
ไม่ใช่80เลยนะนี่
<laughs> นี่ครับสุดจัดสุดจัด
ยังไม่เรียบร้อยครับ
ยังไม่เรียบร้อย
ไล่ดามตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเชื่อมแล้วก็เดินท่อไป เดินท่อหลบ
อ๋อ ต้องหลบ ก็ถือว่า70% 80% เนาะ กับงานประกอบดัมของช่างเตี้ยคันแรกครับ คันแรกทำได้ขนาดนี้นี่คันต่อๆไปนี่ผมว่า สบาย คันต่อๆไปนี่สบายครับ
แบตเริ่มอ่อนแล้ว
นี่
ยกบ่อย
ปกติต้อง สตาร์ทเนาะสตาร์ทแล้วยก
ในความจริงก็คือยกครั้งเดียวแค่นั้นแหละแล้ว
ใช่
ก็ชาร์จในตัวนี่เมื่อวานลองตั้งเป็น10รอบมั้ง
อ๋อลองเพื่อความมั่นใจ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าในช่างเตี้ยต้อง test ต้องลองครับ ต้องลองมาปรึกษาช่างเตี้ยได้ครับ
ไม่ทำไม่เป็นไร
ไม่ทำไม่เป็นไรมาลองถามได้ หรือว่าจะซื้ออุปกรณ์มาเอง ที่ไหนซื้อถูกกว่า
ใช่
ซื้อมาครับมาคุยกัน มาคุยกันกับช่างเตี้ยครับมาคุยกัน
ว่าเดิมไม่เดิมก็ทำได้
นี่ครับมาคุยกัน คุยง่ายๆครับช่างเตี้ยเป็นคนคุยง่ายอยู่แล้ว มาคุยต้องการแบบไหนสเปคไหนยังไง มาครับมาคุยกัน45,000แลกกับความสะดวกสบายแลกกับเวลา ที่รวดเร็วยิ่งขึ้นผมว่ามันคุ้มนะครับคุ้มที่จะต้องไปจ้างลูกน้อง2-3 คนที่มาโกยลง ค่าแรงเท่าไหร่วันละ300-400
หน้าแล้งขี้วัวขี้ควาย
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ ไปใส่ปุ๋ย
อะไรเนาะใส่อ้อยใส่
ใส่อ้อยใส่มันก็ว่าไปครับ ตามหน้างานของท่าน แต่ผมว่าสะดวกสบายแน่นอนครับ ประหยัดต้นทุนในการจ้างลูกน้องจ้างคนงานได้ไป2 คน
วันละ300 ก็600แล้ว
วันละ600วัน600หนึ่งเดือนเท่าไหร่
ประหยัด
ใช่ไหม
จ้างคน 2-3 เดือนก็ได้ค่าน้ำ
นี่ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแคปนะครับก็เลยพื้นที่ในการ บรรทุกน้อยเนาะ น้อยมากครับน้อยมาก
ไม่ถึง2 เมตรเลย แล้วมันซุ่มล้อซุ่มอะไรอีก ถ้าเป็นเรียบเลยเป็น
ครับ
ลอยคืออยู่
นี่ครับ
อยากเอาโฟวินผมทำเหมือนกันทำเป็นกระบะลอย
เฮ้ย
เนาะ
เอาไปค้นอะไรล่ะ
ทำให้คนหินคนอะไรที่ร้านตัวเองก็ได้จะไม่ต้องใช้
ไม่อย่างนี้ดีกว่าเตี้ย
แล้วก็หารถดำเล็กๆวะ
ไม่พี่ว่าหาตอนเดียวมาดีกว่ามาทำคุ้มกว่า
มันก็ใช่
แล้วก็
แต่เรามีรถอยู่แล้วไง
ไปเอาดินกับแมคโครมาขายตรงไหนที่มันเข้าไม่ได้อ่ะเราก็ไปขายตรงที่ซอยแคบๆ
ใช่ ที่ละ120พอ
แต่คนใช้อ่ะเดี๋ยวนี้มีแต่รถแบบนี้นะ คือมันแคบไง
ใช่ตรงไหนที่มันหมู่บ้านเก่าแก่เนาะ
รถดำเข้าไม่ได้รถหกล้อเข้าไม่ได้
ขนาดรถเปียบยังเข้ายากเลย
ใช่ครับ เราก็คล่องตัวครับคล่องตัวเป็นทางเลือกใหม่ ของ หมู่บ้านที่แคบๆ แต่เขาทำเยอะแล้วครับนี่ทำเยอะทำหลายอู่ทำเยอะ
ใช่เห็นทำบ่อย
ทำมาหลายคันเยอะ
สะดวกตรงไหนก็ติดต่อหาดู
ครับแต่คือผม คือแบบว่าช่างเตี้ยอยู่โซนบ้านกรวดเนาะ
อืม
ใครที่อยู่ใกล้ๆโซนบ้านกรวดก็อยากให้มาดูที่นี่ครับมาคุย มาดูงานก่อนครับถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็มาดูงานก่อนว่าช่างเตี้ยเป็นยังไงงานนี่ครับไม่งั้นก็ดูในคลิปเลยครับว่างานออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับตั้งแต่นี่แหละแล้วก็เสร็จว่า มันจะเป็นยังไงครับ มันคุ้มค่ากับการลงทุนของท่านไหม
อืม
คุ้มค่าเงินไหมก็เดี๋ยวดูครับดู ใช่ไหมช่างเตี้ย
ครับ
ดูใน YouTube เลยก็ได้ใช่ไหม
ครับ
หรือมาดูหน้างานจริงก็ได้ที่อู่ครับ ช่างเตี้ยไม่มีหมกเม็ดไม่มี ปิดบังครับทำให้เห็นทุกช็อตทุก ขบวนการ ไม่ว่าจะเป็นต่อดัมรถกระบะรถ6ล้อหรือว่าจะเป็นต่อเทรลเลอร์ครับ มาคุยครับมา สนใจ ก็มาคุยกับช่างเตี้ยครับ หรือถ้ามาไม่ถูกโทรถามทางได้ โทรมาหามิ้มล้อเหล็กก็ได้ครับเดี๋ยวจะพามาเลยครับ เดี๋ยวจะนำขบวนมาเลย นี่ครับ เก็บสีเรียบร้อย สีดำ
ใช่ก็ต้องพ่นก่อนแล้วเอานั่นมาเข้าจะได้พ่นทั่ว
อ๋อครับ
ถ้างั้นไม่ทั่ว
ก็แหนบก็ เสริมให้
ครับ
เสริมนี่
เขา
อยู่ในขบวนการหรือเปล่า
ไม่เขาซื้อเอง
อ๋อตัวแหนบนี่อยู่ในงบของลูกค้าครับ
เอา
ลูกค้าบอกว่าแหนบไม่พอต้องซื้อมาเสริมเองช่างเตี้ยเสริมให้
ครับ
นี่ครับ หรือจะเป็นเพลาลอยมาก็ได้เนาะ
เขาเราดี
แล้วแต่ลูกค้าเนาะ
ใช่
แต่คือช่างเตี้ยจะรับผิดชอบ ที่ว่า 45,000 นี่คือเป็นช่วงดัม
ครับ
แล้วก็เก็บงานท่อ วางแหนบให้แต่แหนบต้องซื้อเอง
ครับ
ถ้าอยากเสริมครับแต่ถ้าเดิมๆก็ไม่ต้องลงทุนอีกช่างเตี้ยวางให้เรียบร้อย
ครับ
นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ